กูหนึ่งบ่ได้เป็นได้สุก
เป็นหยัง
จักแล้วมันสิเคยหนึ่งเขาอีกเทื่อเนาะ นี่พามาเบิ่งสาวหน่อยเนาะ หนึ่งเขาเอง หนึ่งเขาเนาะ โอ้เคยเฮ็ดแนวนี้เนาะ เขามาก่อนบอกเขา
ฮะ
เขามาอยู่บอกเขา
มา
มาเห็นยัง เขาไม่บ่นี่
เออค่ะไป
ทำไมใส่เขา
อืมพ่นเอา
เฮ็ดหน้าเองบ่
บ่
ฮะคือเรียกเขาซะ
เอาพ่นเอาอย่างไร
พ่นเอา เลาะพ่นเอานี่บ่
ฮะ
เลาะพ่นเอานี่บ่
จังได๋
บ่ได้เฮ็ดบ่น่ะ
บ่
เป็นหยัง ฮะ เป็นหยัง เป็นหยังคือบ่เฮ็ด
พ่นเขา
คือบ่เฮ็ดน่ะ ขี้คร้าน
อืมมันมันบ่มีคนก็เลยบ่เฮ็ด
หามึงเด้ซะ
โอ้ยขี้นี่นี่บ่
โอ้ย ทีนี้ก็เฮ็ดแล้วแหละ ขับรถไถแลนไปไถแล้วแหละผู้เดียว
ไผสิขับเป็น
โอ้ยตะกี้กูยังน้อยกูยังเฮ็ด
คือหมู่
เฮ็ดแต่มึงแหล้วบ่เฮ็ด หนึ่งไว้หนึ่งไว้
แป๊บแป๊บ
อืม แน่เลยว่าก็เฮ็ดครับ
แต่ว่าเขาเฮ็ดจังได
แม่เอาไปนี่สุก
แม่ข่อยนี่
ฮะ
แม่ข่อยนี่
แม่มึงบ่
เออ
มึงมาใส่เกลี่ยงเวลาแต่
อ้าวอีว่ามันเอาให้ และแม่มันก็ใหญ่บัดมันกอกลูกมันก็หลาย
ก็เกลือมันว่ามันคือจอยแต่
ได้เจ้าบ่เกลือมัน ข่อยบ่ได้อยู่เฮือน
สิเกลือมันเป็นเนาะ
ข่อยบ่ได้อยู่เฮือนสิเกลือมันนะ
ยังไงได้หิวข้าวแล้วนี่
ฮะ
หิวข้าวแล้วนี่ โอ้ไปตั้งกับไฟตัวไหนได้บ่ โอ้ เฮ็ดจะได้บัดนี้
ป้า
ฮะ
ถ้าหมออยู่ไส
นี่เด้นี่บ่แม่นบ่ตัวนี้
เฮ้ย
เด้นี่ แม่มันคือหลายแท้ หังลองแล้วสัมผัสหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่พึ่งสัมภาษณ์
เห็นยัง
เอ้าจกเขา
ตกก็เย็นบ่ ตอนเย็นเรือหลายบ่
บ่บ่หลายปานใด
อืมใส่เฮ็ดหยังก็เย็น
จกใส่แต่ว่า
ฮะ
บ่จัก
แน่มึงหนึ่งตัวเสือมึงใส่หยังจ้ะ
เอ้า
สิอ้ายยังเว้าหนึ่งเขาก็สิหัว เฮ็ดกินตะกี้พี่น้อยยังเฮ็ดเบิดแล้ว
ไผ
จังนั้นได้ผัวไปเลยนะห่วย
อุ๊ย
ไผสิเฮ็ดข้าวให้กิน สิเฮ็ดกับข้าวให้ผัวกินได้บ่ไปอยู่นำย่า
โอ้ย
ฮะ เฮียนฮอดบ่ได้ละเดี๋ยวนี้
ว้า
บ่หา
แท้จริงน่ะขึ้นมหนึ่งแล้วตกห้อง
ขึ้นมหนึ่งแล้วตกห้อง เป็นหยังคือตกขี้คร้านบ่เฮียนนะเนาะ
อืม
อืม โรงเรียนมึงเรียนอยู่ไสโรงเรียนบ่
เรียนมหันคันฮอดมาเรียนมก็เรียนอยู่บ้านโคก
บ้านเฮาบ่ฮอดบ่
อืม
ฮอดบ่ได้บ้านเฮา
ฮะ
ฮอดบ่ได้บ้านเฮา
ปห้า
ว่า บ่ได้กินข้าวโรงเรียนแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กิน บางมื้อเขาก็บ่มาเฮ็ดบางมื้อเขาก็มาเฮ็ด
โอ้ โรงเรียนบ้านเฮานั่นได้
อืม
ก็ดูเนาะ เฮ็ดเรียนยังแต่ละมื้ออยู่เรือนกินข้าวก็ยัง
ฮะ
กินข้าวก็ยังอยู่เรือนแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อ
อ่ะ
หาสิจัก
เอ้า กินข้าวก็สิบ่จัก
อะ จักมันอิหยัง
บ้านโคกอยู่ในฮอดมอได้แล้วโรงเรียน
หยังมันโคก
โรงเรียนบ้านโคกเออ
สิมห้าบ่
มห้า
มห้ามหกบ่จัก
อ๋อ
ฮอดมห้ามหกมเจ็ดเขาก็สิไปเรียนโรงเรียนบ่จัก
เห็นมึงเพลงบ่มาเจ็ด มึงเขียนฮอดได้แล้วห้องเขียนฮอดมหนึ่งแล้วก็ตก เขียนเป็นอยู่ว่ากอไก่ขอไข่
คือแท้จริงนั้น ตอนว่ายังน้อยนั้น ตกห้องแล้วก็ไปขึ้นห้องปหนึ่งใหม่ แล้วก็อยู่ห้องปห้าคือเก่าบัดนี้
เขียนเป็นอยู่บ่กอไก่ขอไข่เขียนจบปห้าว่าเขียนบ่เป็นซ้ำคนเดียวนี่
เป็น ฮะ
ขึ้นไปซื้อไปจ้างของเฮียงซื้อเป็นขึ้นไปจ้าง
โอ้ข่อยแฮ่งเซ็งอะนะกวดกาข่อยแฮ่งได้ที่หนึ่งพู้น
เนี่ยเดี๋ยวที่นึงก็ตกซะ
เอ้าตอนตอนน่ะข่อยยังน้อยเนาะ
ยังน้อยบ่
อืม
อืม เอาเขาใส่แล้วๆบ่เนี่ย
แล้ว มันสิ
หนึ่งคู่มือบ่มันก็ได้
อืม
ไปแจ้งขึ้นหนึ่งเขาคู่มือ
ก็นึ่งแต่ว่าอุ่นข้าว
อีพ่อไปใส่ซะ
อีพ่อไปเรือนอ้ายปานไปเรือนลุงเล็ก
แต่ละมือไพ่ใส่หนึ่งมึงบ่เนี่ย
อืมตอนเช้าอีพ่อนึ่ง
ตอนเช้าอีพ่อหนึ่ง
อือ
ตอนแรกมึงหนึ่ง
อือตื่นบ่ทัน
อืมตื่นสวยบ่มึง
อืม
ตื่นเช้าแล้วเว้ย
อ่าน หกโมง
โอ้สมัยตะกี้กูแห่งตื่นแต่แต่ตีห้าบ่
โอ้บางเทื่อ
ตื่นลงมาถึงเก่าแล่นแล้วไปดำหน้า
อืมบางเทื่อข่อยข่อยก็ตื่นดึกได
จักโมงตื่นเลย
คันว่ามันนอนอิ่ม
บอกก็นอนตะเวนแล้วเล่นแต่โทรศัพท์มันก็นอนเดึกแล้ว
เว้ย อันหาบ่เป็นน้ำหลินโทรศัพท์มันเป็นน้ำนอนอิ่ม
หันแล้วเล่นโทรศัพท์แล้วก็นอนเดึกก็นอนบ่อิ่มตัว
มันบ่แม่น
จากน้อยผัดเอาผัวจักหน่อยผัดว่า น่ะสิได้ผัวไปเฮ็ด หนึ่งข้าวบ่ลุกหนึ่งข้าวแต่เดึกเมียหายหัวอีกแล้ว
อย่า
สิกะยาที่สิได้ผัวซะ
อย่าเฮ็ดเฮ็ด
นี่ ติดตามบ่ YouTube กู
หึ
ติดตามบ่ YouTube กู
หึ
แน่คือติดตามแน่ โอ้
บ่ฮู้ YouTube จะน่าได้
บ่ไม่สเน
เบาไหมเสน่ห์
เออ
อ่ามาเสน่ห์
บ่ไม่สเน
ฮะ
บ่ไม่สเน
<laughs>
แน่ว่าสิบ่เสือ
เขาเอาลง YouTube เขาเอาลงเนี่ย
ฮะ
เขาเอาลง YouTube เขาเอาลงเนี่ยใด
เออกดลงแล้ว
เขามันลายสียาก
ฮะ
เขามันลายสียาก
เขาไล่กับบุญเบิดให้ไกลเด้ ก็สิกินเบิด โอ้ยแม่เอากระจกเขา อายมันแล้วนะ
อืมก็หาหายมันหึ
น้องเหียนคนลายปะ
บางมือก็ลายมือก็บ่ลาย
เขาไปใส่เบิด
เขาขี้ขลาดนักเรียนเนาะ
บ่
อืม
จะคนนับบ่มีบ่
เสีย เลยหนัก
เขาเลี้ยงเขายังอยู่โรงเรียน
ข้าวผัด
กินข้าวกันยัง
กิน ข้าวผัดกับไข่
กับไก่ กระถวยกับวังเขาถือไปแต่เหือนบ่เลยว่ากินอยู่เบิด
ถ้วยเขาแจกมาแล้วแต่ว่าอันน่ะบ่อยากกินก็เลยกินถ้วยเจ้าของเอง
ถวยเอามาเฮาไปเองบ่
หึ
มึงถือไปเองบ่ถวย
อืม
เขาได้สะเขาเขาเขาเบิด
อืม
เขาโรงเรียน
เขา เขาแจกเขาอยากได้กินน่ะนะ
เขาก็ เขาอยากให้กิน
อืม
กระถวยกับวังถือไปแต่เหือน
อืม
เขาเลี้ยงตอนเพลบ่
อืม
ตอนเช้าเขาบ่ได้เลี้ยง
อืม
ตอนแรกเลยสะ
ก็แดงบอก
เลี้ยงคาบเดียว
อืม ตายแม่
ตะกี้กูอยู่กูยังห่อไปกินหมดแล้วห่อเขาใบแจว
อืม อ๋อ
กินกระหยอกกระทิน
อ๋อ
เตี้ยมึงไงเขาเลี้ยงหอยขาวหอยหน้า
ฮะ
สมัยมึงไงได้เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำปะ
อืม
ตะกี้กูเรียนจบมเจ็ดแต่ได้เดี๋ยวนี้กูครับบ่เรียกว่าโอ้ขี้คุยปานใดมัน
อืม
มึงสิบ่เชื่อ
เจ้าเฮียนอยู่บ้านโคกอยู่บ่
โว้ยเฮียนมึงเพ่งบ่
เอ้า
มันก็ก็เฮียน เรียนจบมเจ็ดไปแล้วมเจ็ดปาละเมาะ
อืม
ให้แม่เอานะ กินมาเบิดอะ
อืมกินเบิดว่ะ
น้อยๆกันทางเขาเป็นเนาะ ผมขยัน
ແຕ່ກີ້ສີຂາວบ่เป็น
ฮะ
แต่กี้สีขาวบ่เป็น
เฮ็ดเป็นแล้วบ่แนวกิน
อืม
แนวกินเฮ็ดเป็นแล้วบ่
เป็นแหละแต่ว่าบ่จักว่าได้กินสุกหรือว่าบ่สุก
บ่จักมันสุกเด้ผู้มีฝึกซื้อปลามานี่ แกงปิ้งปลา ปิ้งแล้วนะแล้วนะ มีไผสอนได้
สิไปอยู่เด้
กูนี่ลงเตะปลาแหละ
อ ฮะ
กูนี่ลงเตะปลาแล้วนะ
อิหยังวะ
กูสินี่ลงเตะปลาแหละ
อ๋อ
ให้เจ็ดกินก็กินเองแล้วเว้ย
เออ
เนาะเฮ็ดเป็นนะ ซื้อเอาบ่ทานนี่
อืมซื้อเอา
นึกว่าลงเอง นึกว่าลงทานเผาเอง
หืม
จักโตแม่มึง
รวมเบิดบ่
เออ
รวมรวมเบิดตัวตายก็นับ
บ่แล้วไอ้นับตัวเป็นนี่แหละ
ตัวเป็น สองสี่ หก เจ็ดตัว
เกลี้ยงหลายแต่
โอ้คันมันหาบ่ตายเป็นอันเป็นสิบพู้นละ
บ่
นี่มันตาย
เดี๋ยวสิถามนี่ สองคนนี่เรียนอยู่ห้องปใดแหละ
หา
ปห้า
อายุจักปีแหละ
สิบสาม
สามชื่อจั่งใดผู้หนึ่งอยู่ทางใดเสื้อดำชื่อจั่งใด
นางประดาว
นางประดาวบ่ ผู้นี้เด้ชื่อจั่งใด
ซุ
นางสุกปห้าคือกันบ่ เรียนอยู่บ้านใดเดี๋ยวนี้หั้น
บาทโอกาสนาเวียน
โอกาส
อยู่ในโรงเรียนหั้น มีคนจักคนเดี๋ยวนี้หั้น
จากก็บ่ได้นับเนาะ
ถึงร้อยอยู่บ่
บ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่ แน่เขาโรงเรียนปห้านับเลขบ่ทันเป็นบ่
เป็นแต่ก็บ่ได้นับคนจักก็ได้
บางมื้อก็มาห้าสิบหกสิบ
บ่
ถึง
เขาถือเล่นโทรศัพท์บ่โรงเรียน
บ
ถือ
่ นายบ่ให้เอาไป
โอ้มีโทรศัพท์หลายอยู่บ่ในโรงเรียน หลายเนาะ
เราก็บางมื้อถือไป
คันซั้นมื้ออื่นหั้นมื้ออื่นเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เขา
เขา
ซั้นน่ะเอาจั่งซี้เด้อมื้ออื่นเด้อ
ว่า
เอิ้นเข้ามาเบิดซุคนบัดนี้ให้มาติดตาม YouTube ช่องบ่าวไม Channel เด้อ
โอ้ยมันนี่เข้ามามืออื่นเขาเซ็ง
มันเสียงก็บอกเขาโลดมาพี่ซูมาพี่บัดนี้นี่ติดตามช่อง YouTube บ่าวไม Channel แหน่บัดนี้ เด้อ เบิดโรงเรียนสิบ่ได้บ่จัก สามสี่ร้อย คน
โอ้บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดบ่ เอาผู้ละผู้ละผู้ละไลค์ก็พอนะ เห็นแล้วแต่ว่า YouTube น่ะ ว่าเฮ็ดอิหยังแหน่เด็กน้อยเดี๋ยวนี้นึ่งข้าวเป็นแล้วบ่
เป็นแล้ว
เป็น
นึ่งข้าวเป็นไวแต่ว่า
เป็นไปแล้วแกงปลาแกงหน่อไม้
เป็นมาแล้วบ่ แกงปลาแกงหน่อไม้ก็เป็นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ อย่าลืมเด้อสิให้ดอกผู้ละพันกีบ บอกเขามาติดตาม YouTube
โอ้ไผเป็นที่อ่ะ
หวยเบิดบ้านนี่ผู้ละคนผู้ละคนบ่ได้บ่
อืม
ไปเอาเงี้ยน่ะเอิ้นเขาโลด
ถ้าเบิ่ง
ถ้าเบิ่งบ่
อืม
มื้ออื่นเด้อ
อืม
ไผติดตามแล้วไปเอาเงินนำไอ้ไม้มาแล้วนี่
อืม
ผู้ละพันกีบ
อือหือ
รวยได้พันกีบ
โอ้
รู้อายุซั่นบ่
อืม
ซื้อขนมห่อหนึ่งบ่ได้ซิได้
บ่ได้แล้วเว้ยขนมฮ้อนน่ะเด้ บ่แพงได้พันกีบหลายก้อนเติบได้อะ
อ่ะกะเทือจะไปกรุงเทพหั่นเด้
ฮะ
กะกะเทือจะไปกรุงเทพหั่นเด้
เฮ็ดได้
เบิ่งไหมเบิ่งไหมเบิ่งไหม กะเทือจะไปกรุงเทพหั่นเด้หาไผจะสิไปเอาเงินจากกรุงเทพพู้น
ฮ้วยจะให้ตอนนี้แล้วแหละนี่ไต่หยัง ติดตามมื้ออื่นก็มาเอาโลดแหละ บอกแล้วเด้อ เอฟ ซี ใบบาลาวเนี่ยนี่มีบ่โรงเรียน สู้เรียนพร้อมกันบ่
อืม
บ่
บ่ได้เรียนห้องเดียวกันบ่
เรียนห้องเดียวกัน
ก็เรียนเดียวกันนั่นแต่ว่าข้อยข้อยไปกรุงเทพหลายปีเดะข้อยก็เลยกลับมาเรียนใหม่
บ่ ฮะ
ฮะ
อิหยังซุ
อีแลนก็ได้ตก
ตกห้องบ่
อืม
สองคนไผเรียนเก่งกว่ากัน
ข่อย
ฮะ
ตอแหล
ข่อย
ตอแหล
แม่นบ่ รู้จักอยู่บ่กอไก่ขอไข่
จ๊ะจ๊ะ
โรงเรียน ป. ห้านี่เขาเรียนภาษาอังกฤษแล้วบ่
เรียน
เฮียน
อ่านเป็นอยู่บ่ภาษาอังกฤษ
ตัวใดบ่ได้
อ่าน A B C D ได้อยู่บ่
สุกมึงจื่ออยู่บ่
ได้ ฮะ
Friday ไปหยัง Friday
ไม่รู้
อ้าว ก็วันศุกร์หั้นเดะ
เห็นบ่
ก็แม่นบ่เชื่อไปเบิ่งในบทเรียนเก่าเราก็ได้
แบบไปเบิ่งในในปึ้มแล้วบ่
แม่นความบ่
ไปเป็นตัวเบิ่งเด็กน้อยมาในบ้านพาสิถ่ายคลิปนี่ปะ
โอ้ไปสิอยาก
เจ้าเจ้าก็ไปติดตามเพิ่นในไอ้ TikTok ฮะ
ในไส TikTok ฮะ
ติ๊กตอกปั้นอะนะ
TikTok อิหยัง
มันดังได้มันหอดพันละมันหอดพันละจำเจ้า
พันแล้วบ่
อืม
ไส
เด้
โอ้ คือหลายแท้วะ เขียนไว้ดู TikTok ใบเบาลาว
ไม่เมาเหล้าอีกแล้ว
กินข้าวกับหยังแต่ละมื้อซุ
นี่
ฮะ
อ่ะ
กินข้าวกับหยังแต่ละมื้อ
เมาเหล้า
ที่เขาก็ยัง
ซื้อหยังก่อนเนี่ย
เด้เห็นนะ
TikTok ได้
ติ๊กตอก
อุ๊ยป้านึงของเราหน่อยของกู มึงเบิ่งนี่
เด้
อืม
เห็นบ่เออกดไลค์เลยเด้อกดใจละแม่ล่ะ
กดแม่ละฮะ เออ เป็นนางเล่นเหรอ
เอ้าผู้บ่าวมาหา โอ้ตา เดี๋ยวเนาะ
มันหลาย
เออใจก็ขอบ่มีผู้บ่าวเด้อเด้อ
บ่าวนั่นน่ะเด้
จ้า
บ่าวแจ็คน่ะเด้
อู้ ไปไกลแล้วจ้ะนะ
ตัวใดนี่นะ
ไปซั่นน่ะ หันได้มาเลยเด้อ
ยัง
เป็นยังตัว รอป่ะ
เดี๋ยวกันนะ
น่ะ
จะ
เออนั่นแหละแฮงรอแล้วฮะ นั่นแหละ ติดตามไว้
นี่บ่บ่ไม่มาแล้ว
แล้วบ่ไม่บ่ละล่ะ
ก็ตึงเด้
โอ้ย มือเอาไปโรงเรียนน่ะไปให้เด็กน้อยเบิ่งโลดอันนี้บ่ไม่บ่ดาวแนวเนี่ย